วันนี้เป็นวันที่แสนยินดีให้เราเปรมปรีรวมกัน ต้นไม้กางเขนเปลี่ยนเศร้าเป็นชื่นบานพระองค์ตรัสว่าสำเร็จแล้ว แบกความเจ็บไข้ของเรา แบกความอับอายทั้งปวง แบกบาปทั้งสิ้นไว้ที่พระสวงตรึงไว้ร่วมกับพระองค์ วันนี้เป็นวันที่แสนยินดีให้เราเปรมปรีรวมกัน วันไม้กางเขนเปลี่ยนเศร้าเป็นชื่นบานพระองค์ตรัสว่าสำเร็จแล้วแบกความเจ็บไข้ของเรา แบกความอับอายทั้งปวงแบกบาปทั้งสิ้นไว้ที่พระสวงตรึงไว้ร่วมกับพระองค์
แต่เราขอบคุณพระเจ้าที่คริสตจักรเราได้จัดวันอีสเตอร์ขึ้นมา เป็นสิ่งสำคัญจริงๆนะครับ เห็นแต่ละซุ้มเนาะผมกินไม่ครบเลยมีใครกินครบบ้าง ยกมือหน่อยกินครบไหม แต่ละซุ้มเนี่ยครบไหมครับ ผมนี่2ซุ้มหรือว่า3ซุ้มหมดเต็มแล้ว <laughs> มีความสุขมาก แล้วก็ควรจะเป็นอย่างนั้นครับไม่ใช่เฉพาะคริสตจักรพรนิรันดร์เท่านั้นควรจะเป็นทุกคริสตจักรที่มีความชื่นชมยินดีในวันอีสเตอร์ ซึ่งเป็นวันที่ วันแห่งชัยชนะ ซึ่งไม่มีชัยชนะใดที่สร้างประวัติศาสตร์ให้กับโลกนี้เท่ากับชัยชนะของพระเยซูคริสต์เจ้า ขอบคุณพระเจ้าจริงๆนะครับ แล้วก็ในวันนี้ ผมก็อยากจะมา พูดถึงวันอีสเตอร์นิดหนึ่ง ที่จริงเราก็ได้ฟังได้รับคำหนุนใจจากผู้รับใช้ของพระเจ้าแต่ละท่านมาแล้ว แต่วันนี้ผมอยากจะนำเรามา พิจารณาดูบุคคลที่เกี่ยวข้องกับวันอีสเตอร์ บุคคลที่หนึ่งก็คือ ปุโรหิต บุคคลที่สองนายร้อย บุคคลที่สามก็คือกลุ่มสตรี สี่ โยเซฟ ชาวอาริมาเธีย เราจะมาดูว่าบุคคลเหล่านี้เขามีบทบาทในวันอีสเตอร์อย่างไรบ้าง ในพระวจนะของพระเจ้า ตั้งแต่ มาระโกบทที่15ข้อที่38เป็นต้นไปนะครับ ในข้อที่37แล้วพระเยซูทรงร้องเสียงดังแล้วก็สิ้นพระชนม์ ข้อที่38ม่านในพระวิหารก็ขาดออกเป็นสองท่อน ตั้งแต่บนตลอดล่าง39ส่วนนายร้อยที่ยืนอยู่ตรงพระพักตร์พระองค์เมื่อได้ยินพระองค์ร้องเสียงดัง และเห็นว่าพระองค์สิ้นพระชนม์อย่างไรจึงกล่าวว่า ท่านผู้นี้ เป็นบุตรของพระเจ้าจริงๆผู้หญิงกลุ่มหนึ่งก็เฝ้ามองอยู่แต่ไกล ในพวกผู้หญิงเหล่านั้นมีมารีชาวมักดาลา มารีมารดาของยากอบน้อยและของโยเซฟ และนางสโลเม ผู้หญิงเหล่านั้นเป็นพวกที่ติดตามและปรนนิบัติพระองค์เมื่อพระองค์อยู่ที่แคว้นกาลิลีและยังมีผู้หญิงคนอื่นๆอีกหลายคนที่ขึ้นมาอย่างกรุงเยรูซาเล็มพร้อมกับพระองค์ ให้เราอธิษฐานด้วยกัน พระบิดาเจ้าข้าขอบคุณ สำหรับถ้อยคำแห่งชีวิต ถ้อยคำที่ สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตเพราะว่าเป็นถ้อยคำที่มีชีวิต และเป็นถ้อยคำที่ทรงฤทธานุภาพตลอดกาล หล่อเลี้ยงจิตวิญญาณของเรา ให้มีที่ยึดเหนี่ยว ให้มีที่พึ่งพา ในแต่ละวัน สามารถมอบอนาคต ทุกอย่างไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ ไม่ใช่เฉพาะโลกนี้ แต่ นิรันดร์กาล ขอพระองค์ทรงช่วยเราที่จะเห็นถึงความรัก ฤทธิเดชของพระองค์ในตัวพระเยซูคริสต์เจ้าของเรา ผู้ทรงเป็นพระผู้ไถ่ของโลก ข้าพระองค์ทั้งหลายขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงสอนเราแต่ละคน ที่จะเข้าใจ อธิษฐานด้วยกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอบคุณพระเจ้า ในพระวจนะของพระเจ้าที่เราอ่าน ในข้อที่38ม่านในพระวิหารขาดลง ทำไมมันเกี่ยวข้องอะไรกับม่านในพระวิหารด้วย เพราะว่า ในพระวิหารของพระเจ้าเนี่ย ปุโรหิตจะเข้าไปปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าในเวลาเช้า แล้วก็ตอนบ่าย ตอนบ่ายนี้จะเป็นบ่าย 3 โมง ในเวลาบ่าย 3 โมงปุโรหิตกลุ่มหนึ่งกำลังเข้าไปปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าอยู่ ในขณะที่พระเยซูคริสต์เจ้าทรงถูกตรึงตายบนไม้กางเขนในเวลานั้นพระเยซูคริสต์เจ้าบอกว่า สำเร็จแล้ว เมื่อสำเร็จแล้วปุโรหิตที่กำลังปรนนิบัติพระเจ้าในพระวิหารเห็นม่านนะครับฉีกลงมาตั้งแต่ข้างบนพรอลงมาถึงข้างล่าง เขาเห็นสิ่งเหล่านี้แล้วมันรู้สึกว่าอัศจรรย์จริงๆมันเกิดขึ้นในเวลาที่พระเยซูคริสต์เจ้าสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน มันหมายความว่าอย่างไร ผ้าม่านที่กั้นระหว่างห้องบริสุทธิ์กับบริสุทธิ์ที่สุดถูกเปิดออก ซึ่งมีมหาปุโรหิตคนเดียวเท่านั้นที่เข้าได้ไปปีละครั้งเพื่อจะทำพิธีชำระบาปของชนชาติอิสราเอลแต่บัดนี้ ด้วยความตายของพระเยซูคริสต์เจ้าบนไม้กางเขนผ้าม่านเปิดออก ทุกคนสามารถที่จะเข้าเฝ้าพระเจ้า ขอการอภัยบาป ขอชีวิตใหม่ ปุโรหิตเหล่านี้เขาได้เห็นเหตุการณ์เหล่านั้น ถ้าหากว่าพี่น้องไปอ่านในกิจการบทที่6ข้อที่7อ่านนิดหนึ่งก็ดี นะครับ กิจการบทที่6ข้อที่7การประกาศพระวจนะของพระเจ้าก็เจริญขึ้น และจำนวนสาวกก็เพิ่มขึ้นอย่างมากในกรุงเยรูซาเล็มและพวกปุโรหิตจำนวนมากก็มาเชื่อถือ ขอบคุณพระเจ้า เห็นถึงขนาดนี้ไม่เชื่อก็ไม่รู้จะว่าอย่างไรใช่ไหมครับ คือความตายของพระเยซูไม่ใช่โดยบังเอิญใช่ไหมครับ บางคนบอกว่าความตายพระเยซูมันมีความสำคัญอย่างมากเลยเหรอผมบอกว่ามากที่สุด ความตายของพระเยซูมีความสำคัญต่อพระเยซูความตายของพระเยซูมีความสำคัญต่อเราด้วย และการฟื้นคืนพระชนของพระเยซู มีความสำคัญสำหรับเรา มีความสำคัญสำหรับพระเยซู มีความสำคัญกับพระเยซูอย่างไร พระเยซูพูดก่อนที่พระองค์สิ้นพระชนม์กี่ครั้งครับ3 ครั้ง บอกกับสาวกว่าพวกผู้ใหญ่ปุโรหิตธรรมจารย์ฟาริสี คนเหล่านี้จะจับเราแล้วก็พิพากษาเราแล้วก็ไปตรึงบนกางเขน3 ครั้ง วันที่3เราจะฟื้นขึ้นมาจากความตาย ถ้าพระเยซูไม่ฟื้นขึ้นมาจากความตายวันนี้ คนทางโลกจะตราหน้าพระเยซูว่าจอมลวงโลก พระเยซูเป็นผู้โกหกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกถ้าพระเยซูไม่ฟื้นขึ้น เพราะว่าพูดตั้ง3 ครั้งอะครับ ว่าเราจะฟื้นขึ้นมาเราจะฟื้นขึ้นมาเราจะฟื้นขึ้นมาในวันที่3 3 วันนะครับไม่ใช่3 เดือนไม่ใช่3 ปีรอได้ ฉะนั้นมันมีความสำคัญจริงๆว่าถ้าพระเยซูไม่ฟื้นขึ้นมาจากความตาย คนทางโลกจะบอกว่าพระเยซู เป็นผู้โกหก คนทางโลก เป็นผู้โกหกที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ประการที่สองถ้าพระเยซูไม่ฟื้นขึ้นมาจากความตายพระเยซูเป็นคนบาปธรรมดา เหมือนเราเนี่ยเป็นคนบาปเหมือนเราเนี่ย ถ้าพระเยซูไม่ฟื้น ประการที่สามถ้าพระเยซูไม่ฟื้นสำหรับเรา เขาบอกว่าคริสเตียนเป็นคนโง่ เชื่อบุคคลที่โกหก บอกว่าจะฟื้นแล้วไม่ฟื้น ถ้าพระเยซูไม่ฟื้นนะ แต่อาจารย์เปาโลบอกว่าคนที่กำลังพินาศเห็นว่าไม้กางเขนเป็นเรื่องโง่ แต่ส่วนเราทั้งหลายที่กำลังได้รับความรอดเห็นว่าไม้กางเขนนั่นเป็นฤทธานุภาพของพระเจ้า ฮาเลลูยา มีความสำคัญมาก การฟื้นขึ้นมาจากความตายของพระเยซูคริสต์เจ้าเนี่ยสามารถคว่ำอาณาจักรโรมได้ โรมต่อต้านมากเลยอาณาจักรที่แข็งแกร่งที่สุด สงสัยในตัวพระเยซูว่าพระเยซูไม่ใช่พระเจ้า พระเยซูไม่สามารถอภัยบาปได้สงสัยในพระโลหิตของพระเยซูแต่สุดท้าย อาณาจักรโรม พระเจ้าคว่ำเลย วันนี้เหลือแต่ชื่อ แต่อาณาจักรของพระเยซูกำลังขยายออกไปขยายออกไปขยายออกไป เพราะอะไรเพราะว่าพระเยซูองค์นี้ฟื้นขึ้นมาจากความตาย ฉะนั้นผู้ที่ฟื้นขึ้นมาจากความตายจึงมีอำนาจที่จะล้างความบาป อภัยความบาปเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนหัวใจให้กับคนได้ ฉะนั้นการฟื้นขึ้นมาจากความตายพระเยซูมีความสำคัญ ในวันนี้พี่น้องถามดู คนที่มาเชื่อพระเยซูคริสต์เจ้า ก่อนเชื่อชีวิตคุณเป็นอย่างไร หลังเชื่อแล้วพระเยซูเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณอย่างไร พี่น้องจะได้คำตอบ จริงๆอาทิตย์ที่แล้วที่เราจัดวันอีสเตอร์ขึ้นมา ผมเชื่อว่าพระเจ้าได้รับเกียรติอย่างสูง เรากำลังประกาศชัยชนะ ไม่มีผู้ใดที่สร้างประวัติศาสตร์โลกยิ่งใหญ่กว่าพระเยซูคริสต์เจ้า ทุกหัวเข่าจะต้องกราบลงทุกลิ้นจะต้องร้องว่าพระเยซูเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า วันนี้ อาจมีบางคนที่ไม่ยอมกราบ แต่วันนั้น เมื่อเขาไปยืนอยู่ต่อสัมภพระพักตร์ของพระเจ้าหัวเข่าเขาจะอ่อนลง เขาจะกราบ แท้จริงพระองค์เป็นพระบุตรของพระเจ้า เหมือนนายร้อยคนนี้ ในพระวจนะของพระเจ้าบอกว่า นายร้อยเนี่ย ถือว่าเป็นผู้โหดร้ายคนหนึ่ง เพราะว่าหน้าที่เขาก็คือการตรึงคนที่ทำผิดกฎหมาย จิตใจนี่ก็ต้องเข้มแข็ง โหดร้าย เขาเคยเห็นนักโทษถูกประหารแต่ละคนเนี่ยวิงวอนโอ้ยผมไม่ผิดผมไม่ผิดทำไมผมต้องมารับโทษอย่างงู้นอย่างนี้หรือไม่งั้นเราตำหนิตีว่าเบื่อบน หรือไม่งั้นเราสงสารตัวเองแต่พระเยซูคริสต์เจ้า นิ่งมาก พวกปุโรหิตพวกธรรมาจารย์มาถึงชี้ไปที่พระเยซู ไหนเจ้าว่าเจ้าเป็นพระคริสต์ลงมาจากกางเขนสิเราจะได้เชื่อบ้าง แต่ละคนมาเยาะเย้ยว่า ฮะเนี่ย เจ้าช่วยคนอื่นได้แต่ทำไมช่วยตัวเองไม่ได้ล่ะ แต่พระเยซูนิ่ง ไม่พูดอะไร ทหารโรมหรือว่านายร้อยคนที่เห็นเรารู้สึกว่า ตลอดการตรึงคนนับร้อยนับพันคนเนี่ยไม่เคยเจอคนแบบนี้มาก่อน ไม่ตอบโต้ ยังไม่พอยังอธิษฐานเผื่อ สุดยอดมาก ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงโปรดยกโทษให้กับคนเหล่านี้ แก้ต่างนะ เพราะว่าสิ่งที่เขาทำนะเขาไม่รู้ว่าเขาทำอะไรอยู่ นายร้อยรู้สึกแปลกใจจริงๆว่า คนเนี่ยมันเป็นไปได้อย่างไร ไม่เคยเห็นแต่สุดท้ายพระเยซูคริสต์เจ้าก็สิ้นพระชนม์ บอกว่าสำเร็จแล้ว มีใครบ้างที่ตายแล้วบอกว่าสำเร็จแล้ว ตายก็คือความพ่ายแพ้ใช่ไหมครับ แต่นี้พระเยซูคริสต์เจ้าบอกว่าสำเร็จแล้ว ความบาปที่สืบมาในสายโลหิตแห่งอาดาม ทำให้เรามีจิตใจที่เย่อหยิ่งจองหอง ความเกลียดชัง ความโลภความเห็นแก่ตัวความขลาดกลัว สิ่งเหล่านี้พระเยซูคริสต์เจ้าทรงรับแบกไว้บนไม้กางเขนนั้นนะ สำเร็จแล้ว วันนี้เราสามารถที่จะมารับ การชำระ ที่พระเยซูรับแทนเรา ตลอดเวลาเลย อันนี้เราได้เห็นถึงความรักของพระเจ้า นายร้อยคนนี้คุกเข่าลง พูดออกมาเลยบอกว่าแท้จริงท่านผู้นี้เป็นพระบุตรของพระเจ้า เป็นพระบุตรของพระเจ้าจริงๆฉะนั้นวันนี้เราไม่ได้นมัสการพระเจ้าที่เป็นรูปเคารพ ที่ไม่มีหัวใจ แต่เรานมัสการพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ ผู้ที่เข้าใจเราผู้ที่รู้ความรู้สึกของเรา ผู้ที่คอยปกป้อง ผู้ที่คอยตอบคำอธิษฐานของเราผู้ที่คอยรักษาแผลใจ แผลฝ่ายวิญญาณของเรา ประเล่าประโลมจิตใจของเรา ในพระวจนะของพระเจ้าบอกว่า แม้แต่กระดูกของพระองค์ก็ไม่หัก พระคัมภีร์มีเขียนไว้ผมเชื่อว่าผู้รับใช้หลายท่าน ได้หนุนใจเราไป ตอนนี้เรามาดูกลุ่มผู้หญิง รู้สึกผู้หญิงบางครั้งก็ในสังคม ในสมัยนั้นเนาะ ไม่ใช่สมัยนั้นเท่านั้น <laughs> สมัยนี้ด้วย คนไม่ค่อยให้เกียรติใช่ไหมครับ แต่ว่าที่กางเขนนั่นนะผู้หญิงเป็นกลุ่มสุดท้ายที่อยู่ที่นั่น ผู้ชายไปไหนหมดไม่รู้ สตรีเป็นกลุ่มสุดท้ายที่อยู่ต่อสัมภพของพระเจ้า เมื่อพระเยซูคริสต์เจ้าสิ้นพระชนม์ แม้แต่วันที่พระเยซูคริสต์เจ้าฟื้นคืนพระชนม์ แต่เสียดาย ในวันอาทิตย์วันที่พระเยซูฟื้นคืนพระชนม์ ผู้หญิงหลายคนเตรียมเครื่องเทศเพื่อจะไปประคบ ทาที่พระกายพระเยซู เสียของไปเลย มีแต่มารีเท่านั้นนะที่ทำสำเร็จ เพราะว่านางมารีทำก่อนที่พระเยซูจะสิ้นพระชนม์ใช่ไหม มารีเอาน้ำมันหอมทาเรียบร้อย นางมารีลงทุนเนี่ยสุดยอดมากเลย พระเยซูคริสต์เจ้าบอกว่า สิ่งที่เขาทำนั่นนะข่าวประเสริฐไปถึงที่ไหนเรื่องราวของเขาจะไปถึงที่นั่น เรื่องราวชีวิตของมารีไม่เคยตายเลย ตัวเขาตายไปนานแล้ว 2,000 กว่าปี แต่เรื่องราวชีวิตของเขายังมีชีวิตอยู่ วันนี้ถ้าหากว่าเราอยากจะให้เรื่องราวชีวิตของเรามี เราคิดว่าเราจะถวายอะไรให้กับพระเยซู ที่มีค่าที่สุด คนสุดท้าย ที่ไม้กางเขน คนแรก ที่อุโมงค์ วันที่เขาไปที่อุโมงค์ต่างก็พาน้ำมันเพื่อจะไปฉโลมพระกายแต่ว่า ไม่ได้ฉโลมนะครับ อีกบุคคลหนึ่งที่จริงก็น่าจะพูดก่อนนี้โยเซฟ เมื่อพี่น้องอ่านในพระธรรมลูกาบทที่23ข้อที่51ถึง52นะ โยเซฟ ชาวอาริมาเธียในพระคำของพระเจ้าบอกว่าเขาไม่เห็นด้วยกับการกระทำของปุโรหิตพวกธรรมจารย์ ที่จับพระเยซูมาแล้วก็ตัดสิน เขาไม่เห็นด้วย แล้วก็ที่เนี่ยครับโยเซฟเนี่ยเป็นผู้ที่กล้าหาญ ที่จะยอมรับว่าฉันคือศิษย์ของพระเยซู ฉันคือผู้ที่เชื่อในพระเยซู โอ้พี่น้องเขาเรียกว่าหน้าสิ่วหน้าขวานนะ เขาอยู่ในกลุ่มพวกนั้นน่ะพวกธรรมจารย์พวกเนี่ย เป็นสมาชิกสภาแซนเฮดรินด้วยใช่ไหมครับ แต่การกระทำของเขาเนี่ยมันกำลังต่อต้าน พวกผู้นำเหล่านั้นว่าฉันเนี่ยเป็นคนที่เชื่อพระเยซู ฉันไม่เห็นด้วยกับการกระทำของคุณ เสร็จแล้วก็ ไปขอพระศพพระเยซูที่ปีลาตปีลาตให้มาเขาก็เอาผ้าป่านอย่างดีแล้วก็ไปบรรจุในอุโมงค์ของตัวเองอะตัวเองไม่ได้ใช้แต่ให้พระเยซูใช้ก่อน สิ่งเหล่านี้ก็พระคำของพระเจ้ามีไว้ก่อนแล้วว่าความตายของพระเยซูจะมอบไว้กับเศรษฐี ฉะนั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญในการตายของพระเยซูคริสต์เจ้า ทุกอย่างได้เขียนไว้เรียบร้อย แต่ก่อนอะเรามืดเราบอดจริงๆพี่น้องตอนนี้เรามองดูหนองหอยเห็นไหม ไม่เห็นเลย เพราะอะไรเพราะมันมีหมอกควัน ความบาปลักษณะนี้ ปิดบังเราไม่ให้เราเห็นพระเจ้า มีพระเจ้าไหมไม่มี พระเยซูฟื้นขึ้นมาจากความตายไม่มี เพราะว่ามันมีควันอย่างเนี้ย ความบาปมันเป็นอย่างเนี้ยปิดจิตใจของมนุษย์ แต่เราขอบคุณพระเจ้า ชายคนนี้เขากล้าจริงๆนะครับ แต่ทุกสิ่งที่ทำพระเยซูทำเพื่อเรา พระเยซูไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง พระเยซูไม่มีบาป พระเยซูไม่ได้เสด็จมาในโลกเหมือนพระอื่นๆเพื่อจะได้รับการอภัยบาปเขาต้องปฏิบัติศีลธรรม หลังจากนั้นก็เป็นพระ แต่พระเยซูไม่จำเป็นต้องมาเพื่อจะทำความดีหรือปฏิบัติศีลธรรมเพื่อจะเป็นพระ เพราะว่าพระองค์เป็นพระเจ้าอยู่แล้ว พระองค์ไม่ได้ลงมาเพื่อจะรับการอภัยบาปแต่พระองค์มาในโลกเพื่อจะอภัยบาปแก่มนุษย์ ไม่ได้มาเพื่อจะเป็นกษัตริย์พระองค์เป็นกษัตริย์เหนือกษัตริย์ ไม่ได้มาเพื่อจะเป็นพระเจ้าพระองค์เป็นพระเจ้าอยู่แล้ว ต่างจากพระของโลกนี้ ฟ้ากับดิน จริงๆอันนี้คือพระเจ้าที่เรากำลังนมัสการ อนุชนมานำเรายกย่องสรรเสริญพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้า เพื่อเราจะเข้ามาอยู่ต่อจำพระพักตร์ของพระเจ้าผู้บริสุทธิ์ เด็กๆร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้า ถึงความรักความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ฉะนั้นสิ่งที่พระเยซูคริสต์เจ้าทำเนี่ยเพื่อเรา พระเยซูทำเพื่อเรา วันนี้คนอื่นอาจจะไม่เห็นคุณค่าของเรา แต่พระเยซูเห็นคุณค่าของเรา พระเยซูเห็นว่าเราทุกคนมีค่า พระองค์ยอมมาสิ้นพระชนม์เพื่อเรา พระองค์ต้องการให้เรากลับใจใหม่ พระองค์ต้องการที่จะให้เราเนี่ยเริ่มต้นใหม่กับพระองค์ เอาจริงเอาจังติดตามพระองค์ แท้ที่จริงอะ เมื่อเราฟังเพลงชาวโลกเนี่ย ชีวิตมนุษย์เหมือนกับไม่ค่อยมีค่าเท่าไหร่นะ พี่น้องเคยได้ยินเพลงไอ้นั่นไหมว้าวแมนบอค่อยว้าวแมนบอเคยได้ยินไหม เหมือนกับว่าฟังแล้วเหมือนกับว่าชีวิตมนุษย์ไม่ค่อยมีค่าอะไรมากมาย แต่ขอบคุณพระเจ้าพระเยซูเห็นค่าชีวิตของเรา ไม่ใช่อยู่เพื่อกินกามเกียรติไม่ใช่ แต่อยู่เพื่อที่จะเรียนรู้จากน้ำพระทัยของพระเจ้า ทำตามน้ำพระทัยของพระองค์ให้น้ำพระทัยของพระเจ้าสำเร็จในชีวิตของเรา แม้ว่าเขาจะปิดปากอุโมงค์นะครับประทับตราอย่างดีเอายามมาเฝ้านะครับ แต่ไม่ได้ผล วันที่3พระเยซูคริสต์เจ้าทรงฟื้นขึ้นมาจากความตาย ในมาระโกบทที่16นะครับข้อที่1ถึง20อันนี้ดีมากจริงๆทูตสวรรค์มาแจ้งให้กับผู้หญิงใช่ไหมครับกลุ่มสตรีที่ไปถึงที่อุโมงค์ก่อนว่า ท่านมาหาพระเยซูหรือ พระองค์ไม่อยู่นี่พระองค์ฟื้นขึ้นมาจากความตายแล้วไอ้ยา ถ้าจะให้สตรีกลุ่มเนี่ยไปยืนอยู่ต่อหน้าศาลว่าพระเยซูฟื้นขึ้นมาจากความตายจริงๆไหมอย่างเงี้ยเขากล้าที่จะไปยืนอยู่ต่อหน้าศาลแล้วก็บอกว่าพระเยซูองค์เนี่ยฟื้นขึ้นมาจากความตายแล้ว คือพูดได้เต็มปากเต็มคำจริงๆนะเขาสามารถเป็นพยานได้การฟื้นขึ้นมาจากความตายเนี่ยคริสตจักรแรกพูดกันมากเลย เปโตรยากอบใครก็ตามพูดถึงเรื่องการฟื้นขึ้นมาจากความตายของพระเยซู จนกระทั่งพวกปุโรหิตมาห้ามบอกว่าอย่าพูดว่าพระเยซูฟื้นขึ้นมาจากความตาย ถ้าพูดเราจะตี สาวกบอกว่า เราจะเชื่อฟังคำของท่านหรือว่าเราจะพูดในสิ่งที่ตาเราได้เห็น ไม่มีอะไรมาปิดบังได้แต่วันนี้ครับคนพูดถึงเรื่องการฟื้นคืนพระชนม์พระเยซูน้อย เราต้องพูดให้มากวันอีสเตอร์เนี่ยเรากำลังบอกว่าพระเยซูที่เราเชื่อเนี่ยฟื้นขึ้นมาจากความตายจริงๆเรากำลังประกาศ เราไม่ได้เชื่อพระเจ้าที่ตายแล้ว เราไม่เชื่อพระเจ้าที่มีความผิดบาปแต่เราเชื่อพระเจ้าที่บริสุทธิ์เราเชื่อพระเจ้าที่ฟื้นจากตายเราเชื่อพระเจ้าที่มีฤทธิ์เดชที่จะอภัยความผิดบาปให้เรา เราเชื่อพระเจ้าที่จะสามารถเปลี่ยนชีวิตของเราวันหนึ่งเมื่อเราออกจากโลกนี้ไป เรารู้ว่าพระเยซูอยู่ที่ไหนเราจะอยู่ที่นั่น ศาสนาอื่นเนี่ยบอกว่า ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ไม่บอกว่าเราไปจัดเตรียมที่ไว้สำหรับท่านไม่มี จัดเอาเองเถอะ ตัวใครตัวมัน แต่พระเยซูบอกว่าเราไปจัดเตรียมที่ไว้สำหรับท่าน พี่น้องจะหาพระเจ้าองค์ใดอีกในโลกเนี่ย ไม่มีแล้วพระเจ้าที่ดีกว่านี้ไม่มี ไม่มีจริงๆมีแต่พระเยซูองค์เดียว หลังจากที่ผู้หญิงเหล่านั้นไปแล้วครับมาบอกกับสาวกในมาระโกบทที่16ข้อ11พระคำของพระเจ้าบอกว่าสาวกไม่เชื่อ คนที่ไปเอมมาอุส2คนที่พระเยซูปรากฏให้เขาเห็นมาบอกให้สาวกพระเยซูฟื้นแล้วพระเยซูฟื้นแล้วไม่เชื่อ <laughs> สุดยอดไหม ไม่เชื่อณเวลานี้ถ้าผมบอกว่าพระเยซูกำลังอยู่กับเราที่นี่เวลานี้พี่น้องเชื่อไหม เชื่อไหมครับ อาเมน พระเยซูกำลังอยู่กับเราที่นี่เวลานี้แหละ พระองค์พูดกับนิโคเดมัส ลมมันใคร่จะพัดมาทางไหนมันกำลังไปที่ไหนท่านไม่รู้ พระเยซูคริสต์เจ้าอยู่กับเราที่นี้ขอบคุณพระองค์ หลังจากนั้น พระเยซูคริสต์เจ้า ชาสาวกบอกว่าให้ออกไปประกาศข่าวประเสริฐ แล้วก็พระองค์ก็เสด็จขึ้นสู่สวรรค์ หัวใจของข่าวประเสริฐก็คือว่า พระเยซูคริสต์เจ้าฟื้นขึ้นมาจากความตายแล้ว อันนี้คือหัวใจของข่าวประเสริฐ สาวกออกไปประกาศ พระเจ้าก็ร่วมงานกับเขาพระเจ้าสนับสนุนเขา มีการอัศจรรย์การรักษาโรค การขับผีอะไรต่างๆในวันนี้ พระเยซูคริสต์เจ้าที่ฟื้นคืนพระชนม์ พระองค์ต้องการให้เราเข้ามามีส่วนร่วมในการประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้า ด้วยสติปัญญา หรือไม่งั้นก็ด้วยกำลัง หรือไม่งั้นด้วยทรัพย์สมบัติที่เรามี พระองค์ต้องการให้เราเข้ามามีส่วนร่วม ที่จะนำเอาข่าวแห่งความรัก ข่าวแห่งฤทธิ์เดชในการฟื้นคืนพระชนของพระองค์ ให้กับมนุษย์ ขอพระเจ้าทรงช่วยเราที่จะมีส่วน ในข่าวประเสริฐของพระเจ้ามากขึ้น พระเยซูที่เราเชื่อพระองค์ทรงพระชนอยู่ พระองค์อยู่กับเราเสมอ ขอพระเจ้าอวยพรทุกคน สวัสดีครับ
วันนี้เป็นวันที่แสนยินดีให้เราปรนปรีร่วมกัน วันไม้กางเขนเปลี่ยนเศร้าเป็นชื่นบานพระองค์ตรัสว่าสำเร็จแล้วแบกความเจ็บไข้ของเรา แบกความอับอายทั้งปวงแบกบาปทั้งสิ้นไว้ที่พระสวงตรึงไว้ร่วมกับพระองค์ เรา จะทำให้ฟื้นขึ้นมาใหม่เรา จะไม่หันหลังมองกลับไปเพราะ พระเยซูคริสต์ผู้รักเรามากมายใจ ถูกทำให้ฟื้นขึ้นมาใหม่เรา จะไม่หันหลังมองกลับไปเพราะ พระเยซูคริสต์ผู้รักเรามากมายทรงมีชีวิตในพวกเรา